สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวย หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา จากนี้ไปก็สิ สรุปชุดล่างนะครับ ให้ไปหาจัดลอตเตอรี่ได้ก่อนนะครับ ก่อนจะมาบนนะครับ ก่อนจะไปดูก็ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวย หรือเซียนนาคู่พารวยนะครับ หวยมีเข้ามีหลุดนะครับ อันนี้ก็คือ ชุด ที่ผ่านมานะครับ ของวันที่ 16 กันยายนนะครับ แต่อาจารย์นครเพ็ญนี่เน้นตัวนี้นะครับ เน้น52เน้น52ครับ แต่มันบ่ออก ออก 58 ออกตัวที่ตัวร่องนะครับ ตัวร่องก็คือ1 18 58 กับ16 56นะครับ ตัวร่อง จะออก 58 นะครับ อันนี้คือ ของ เก่านะครับ มันมาเบิ่งของใหม่นะครับ ของใหม่ก็คือชุดนี้นะครับ ยังบ่เน้นนะครับบานนี้สิมาเน้นให้นะครับ FC สิมักนำแบบใดนะครับ ก็คือว่า หลักสิบนี่ หลักสิบคืออาจารย์นครเพ็ญก็เอาเขาเล็มแล้วนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือตัว คือว่าเฮ็ดเขาเล็มนะครับ ทำที่เฮ็ดเขาเล็มไว้ให้เบิ่งง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ อันนี้คือชุดหลักสิบนะครับ นี่ครับ หลักสิบ นาฬิกาปลุกนะครับ หลักสิบก็คือ ยังใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้อยู่ แต่ว่ากับตัวประกบก็คือ อันนี้คือเฉพาะหลักสิบนะครับ ตัวชนเด่นก็คือ79 79นะครับ อันนี้ก็หลักสิบคือกันนะครับ ตัวชนเด่นหลักสิบนี่งวดนี้อาจารย์นครเพ็ญฟัน7ตัวเดียวนะครับ แต่ก็มีตัวกันให้อยู่นะครับ ก็คือ งวดนี้หลักสิบหลักหน่วยมันคล้ายๆกันนะครับ อันนี้คือหลักสิบ นะครับ สังเกตเบิ่งหลักสิบมี79หลักหน่วยมี79นะครับ นะครับ มันมาเบิ่งหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่ อันนี้คือชุดที่เข่านะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมากับเข่า8อันนี้ก็เอาเขาเล็มไปแล้วนะครับพอมันยาวแล้วมันสิเตรียมหน้ากระดาษนะครับ ชนกันที่139นะครับ ชนกันที่139นะครับก็คือ หลักหน่วย อันนี้ก็เป็นหลักสิบสังเกตเบิ่งครับ อันนี้เป็นเลขเด่น เลขเด่น เด่น10หน่วย10หน่วย10หน่วยนะครับ งวดนี้ งวดที่ผ่านมาได้5กับ8นะครับ งวดนี้ได้4กับ7นะครับเห็นบ่มันสิเด่น7นะครับอันนี้มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้หลัก10โดยเฉพาะนะครับเนี่ย หลัก10 5ตัวนะครับเห็นไหมครับมี7แต่ว่าเด่น7กับ7กับ4ตามที่จริงมันชนแต่ว่า อันนี้มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยแต่ตัวนี้เป็นหลัก10นะครับเป็นหลัก10นะครับ มันมาเบิ่งหลักหน่วยนะครับ พอหลัก10มันชนกันอยู่ มันชนตัวนี้แล้วนะครับหลัก10นะครับอันนี้คือมาหลัก10โดยตรงนะครับ ไม่มี4นะครับหลัก10ไม่มี4นะครับ อันนี้คือเป็น มาได้ทั้ง10และหน่วยนะครับ บัดมาเบิ่งหลักหน่วยนี่คือหลักหน่วย นะครับ คือว่าเฮ็ดให้มันง่ายขึ้นนะครับก็คือว่าอันนี้คืออาจารย์นครเพ็ญสิเขียนใส่กระดาษสิเขียนแบบใดก็ได้ เพราะว่าสีคล้ายๆว่าสีจำของเจ้าของเอง นะครับ นี่ครับ อันนี้จะมาหลักหน่วยโดยเฉพาะนะครับบ่แม่นโอ้บ่แม่น20กว่างวดแล้วบ่เนี่ย นับตัวนี้เป็น27 26 25 24 23 22งวดนะครับ ประมาณ22งวดนะครับ แม่นบ่ หนึ่งแต่ว่ามันหลายกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเฮ็ด คือว่าเฮ็ดหนาใหม่มากก็คือเอาใหม่เรื่อยๆจังซี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 9 20 21 22 22นะครับ22งวดนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับ ถ้าบ่เอาตามอาจารย์นครเพ็ญเด่นก็คือเอาตาม ตัวนี้นะครับ เอาตามชุชนเลยนะครับก็คือ139นะครับ139ก็คือ5139เนี่ยเดี๋ยวสีวงกลมไปก่อนนะครับ ก็คือ73 79 71 3ชุดนี้นะครับ สามชุด เดี๋ยวได้สิโอ้ใส่สีเดี๋ยวได้บาน ถ้าจะเอาตามหลักหน่วยนะครับ FC ถ้าจะเอาตามหลักหน่วยโอ้สีกับบ่ นี่ครับถ้าจะเอาตามหลักหน่วยสามชนนะครับ แต่กะสีเฮ็ดตัวเด่นให้คือเก่านะครับ นี่ถ้าจะเอาตามหลักหน่วยที่ชนมานะครับก็คือตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าอาจารย์นครเพ็ญ ชุดฟันนะครับก็คือ ฟันตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวฟันนะครับตัวเน้น คือตัวนี้นะครับ ไปกลับเพราะว่าพอในแต่ล่างมันมีไปกลับ FC สังเกตบ้างบ่ ครับ นี่ครับมันมีไปกลับ นะครับ เอาเพียงใน FC อันนี้ก็คือ หลักสิบ หลักหน่วย นี่ครับ หลักหน่วยเน้น3ตัว นะครับ หลักสิบ โอเคเนาะ หลักสิบ 7นะครับ วิ่งล่าง7นะครับ เอา บ่ 7 กับ 9 เป็นหยัง เก้าท้าย เก้าท้ายอาจารย์นครเพ็ญเอาตัวใดนะครับ เก้าท้ายก็คืออาจารย์นครเพ็ญเอาตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันจะมา นี่ครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้มันจะมาเด่นหน่วย เด่นหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยบนหน่วยล่างนะครับ อันนี้ก็คือสังเกตเบิ่งมา 6 6 แต่ว่าหลักร้อยบ่นับนะครับ 6 มาหน่วยล่าง 7 หน่วยบน 8 หน่วยบน 7 หน่วยล่าง 0 หน่วยล่าง 6 หน่วยล่าง 1 หน่วยล่าง 4 หน่วยบน 0 หน่วยล่าง 5 หน่วยบน 8 หน่วยล่าง 9 9 ในนี่ก็คือ 9 อยู่นี่นะครับ ถ้ามาก็คือมาหน่วยล่างนะครับ ก็คือให้เป็นตัวเด่นนะครับ ให้เป็นชุดเด่นนะครับ ชุดฟัน นี่ครับ แต่ว่าให้หนักที่ 7 หลัก 10 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวรองนะครับ เพราะ 7 อยู่หลัก 10 นะครับ อ่ะ เบ่งใน FC อันนี้ก็คือสรุปให้แล้วนะครับ ให้ไปหาดูลอตเตอรี่นะครับ อ่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ